ข้ารู้จักเจ้า ได้ยินว่าเจ้าตั้งใจจะแต่งงานกับน้องสาวข้าหรือ ต้วนอู่เต๋าให้ความสนใจแต่การฝึกฝน ไม่ค่อยสนใจเรื่องภายนอก แต่เขากลับรู้เรื่องบางอย่างภายในราชวงศ์หรือ ใช่
สรุปว่าหลินเฟิงกับต้วนอู่เต๋ามีความเกี่ยวข้องกันหรอ
ข้าต้องยอมรับว่าค่อนข้างประหลาดใจ ที่คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าข้าในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย คือเจ้า หลินเฟิง แต่สำหรับแคว้นจันทราเหมันแล้ว การให้กำเนิดทั้งข้าและเจ้าเพื่อมาต่อสู้กันเช่นนี้ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เจ้าไม่จำเป็นต้องฟังน้องชายคนที่สองเพื่อขออนุญาตแต่งงานกับน้องสาวข้า จงตามข้ามา แล้วเราจะร่วมกันพิชิตทวีปเก้าสวรรค์ อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตหิมะต้องเป็นของข้า เจ้าไม่มีโอกาส ข้าไม่ต้องการคำอนุญาตจากเจ้า และก็ไม่ต้องการคำอนุญาตจากต้วนวูหยาด้วยเช่นกัน ตอนนี้ข้ายืนอยู่บนเวทีใหญ่ของการแข่งขันคัดเลือกสู่เก้าสวรรค์ ข้า หลินเฟิง กำลังจะแต่งงานกับซินเย่ จะไม่มีใครกล้าคัดค้าน ทุกคนจะทำได้แค่ริษยาและมอบคำอวยพรให้เท่านั้น และเกียรติยศของซินเย่ก็จะเป็นเกียรติยศของซินเย่เอง ในเมื่อเจ้ามาจากแคว้นจันทราเหมัน เจ้าก็น่าจะรู้จักอารมณ์ของข้าดี องค์ชายต้วนหูเต๋ามีนิสัยที่เหี้ยมโหด ผู้ที่เชื่อฟังจะรุ่งเรือง ผู้ที่ขัดขืนจะพินาศ แต่ก่อนอื่น เจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้เสียก่อนที่จะพูดคำที่โอหังเช่นนี้ ไม่อย่างนั้น เจ้าก็จะทำได้แค่สร้างความอับอายให้กับตัวเอง เหมือนกับเขา ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็มาสู้กัน หมัดราชาทรราช ควบคุมประตูผนึกทั้งแปด ทำความเข้าใจเจตนารมณ์ของการผนึก ทุกการเคลื่อนไหวปลดปล่อยพลังการผนึก ดาบดูดเลือด ทำลาย สิบสามดาบดูดเลือด ประตูผนึก ปรากฏ ไม่แปลกใจเลยที่เขาเอาชนะตี้หลิงได้ ด้วยการบ่มเพาะขั้นที่แปดของขอบเขตลมปราณยุทธ เจตจำนงแห่งดาบขั้นที่ห้า และดาบดูดเลือด มีน้อยคนนักที่จะทัดเทียมเขาได้ ไม่ ข้าจะปล่อยให้เขาผนึกข้าไม่ได้ หนีเหรอ คิดว่าจะหนีได้เหรอ รวมเป็นหนึ่ง ประตูผนึกเป็นการโจมตีวิญญาณ ถ้าอย่างนั้น บัวดำ จงปรากฏ เบ่งบาน เผาผลาญ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ